ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ เอฟ ซี ก็มาเรื่อยๆนะคะ ทั้งวันเลยนะคะ มาดีดี เอฟ ซี นะคะทยอยทยอยมา สำหรับคันนี้มาพร้อมกับฝนนะคะ คันเมื่อกี้เพิ่งไปนะคะ
ขับรถดีๆนะคะค่ะขับรถดีๆ
โทษเด้อ ไปเมื่อกี้นี่หนึ่งคันนะคะ เป็นคันดำคันแดงมานะคะ คันแดงก็มานะคะ นี่คุณแม่คุณลูกคุณน้อง พากันมาเที่ยวนะคะ ดีใจ อืม ค่ะ อืม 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 ฝนก็มา <laughs> คุณแม่ไปใส่ละคุณยายดิ คุณยายก็ไปบายได้ค่ะ อืม ไปบายทูบได้เด้อค่ะ ไปขอพรเอาได้ค่ะ อืม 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 นี่นะคะ เป็นความสุขของ เอฟ ซี ค่ะ ที่ได้แวะมานะคะ อ๋อ มีคุณยายด้วยนะคะ นี่คุณแม่ คุณแม่ของมีคุณยายด้วยคุณยายไปไหนเนาะ เราไปตามหาคุณยายกัน คุณยายในรถนะคะ มาหาลุงพลหรือเปล่าเนาะค่ะ อ้าวฝนมาแล้วค่ะ ฝน ลงจริงๆ ช่างเก็บของทันไหมนะคะ ยกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อัปเดตช่วงบ่ายนี้นะคะ ยกหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอา หลังคาออกมาจากช่องของบ้านนะคะ ออกมาจากช่องของบ้านสังกะสีที่สอดเข้าไปในช่องของบ้าน เสร็จแล้วก็ ยกสามเสานี้ขึ้นนะคะ ให้สูงขึ้นต่อ เปลี่ยนสามเสานี้ให้สูงขึ้นนะคะ ส่วนเสานี้ยังเหมือนเดิมนะคะว่าก็จะเป็นลักษณะของการ อ่าเพิงหมาแหงนเนาะเป็นเท เทนะคะ ความสูงก็มากขึ้น มากขึ้นนะคะ หลังคาก็เท เทหรือเป็นเพิงหมาแหงนมากขึ้น ส่วนช่องของหลังคาลุงบอกว่า จะปิดไม่ให้หนูเข้านะคะ ปิด ปิดช่องว่างตรงนั้นนะคะ อาจจะทำรางน้ำเนาะหรือยังไงก็แล้วแต่ลุงอีกทีหนึ่งเรามาลุ้นกันนะคะ เรามาลุ้นการทำงานของลุงนะคะ ทำเพื่อการจอดรถนะคะเป็นโรงจอดรถ ให้ให้สูงขึ้นนะคะ ให้มีหลังคาสูงรถตู้จะจอดได้ ส่วนช่องของหลังคาก็ปิดไม่ให้หนูเข้านั่นเองนะคะ ทูอินวันค่ะทำพร้อมกันเลยนะคะ ทำโดยลุงพลและทีมงานช่างตั้มนะคะ พร้อมกับยูทูบเบอร์ที่มีความสามารถเป็นช่างด้วยนะคะ เหมือนจะเห็นพี่แดงนะคะพี่แดง Channel แวบๆอยู่ โอ้โห สำหรับท่านที่มีความสามารถด้านช่างก็หยิบโน่นหยิบนี่ช่วยกันค่ะ ไม่มีเราก็ทำอย่างอื่นนะคะเอาฝนลงมาเยอะแล้วนะคะ ยูทูบเบอร์หลบมุมกันหมดแล้ว ว้าว อ้าวยูทูบเบอร์เข้าหมดแล้วนะคะเข้าที่หมดแล้ว เข้าบ้านนั้นบ้านนี้นะคะลุงจิมก็เข้าบ้าน ทางลุงมนก็เข้าบ้านเข้าเข้าซุ้ม คุณยายจำลองย่าหนิงน้องต้นอ้อมมาทางนี้อ๋อคุณยายมาอ๋อคุณยายมาสนับสนุนเหรอคะ ดีจังเลยคุณยายมาสนับสนุนคุณป้าคำใส ค่ะ มาสนับสนุนสินค้าโอ้บ้านป้าคำใสนะคะ ร้านป้าคำใส หนูก็ว่าอยู่คุณยายหายไปไหนเนาะวะ ลงรถแล้วไม่เห็นแก เห็นชุดนางรำแล้วเราก็จะได้ไปรำกันนะคะค่ำนี้ จ้า เราจะไปรำกัน เตรียมตัวรำกันนะคะ มาดูหมอลำนางรำลงหนึ่งร้อยท่านด้วยนะคะ นางรำหนึ่งร้อยท่านที่จะรำแต่ว่า รำทีละห้าคนเนาะ สองห้าสิบก็จะประมาณยี่สิบรอบนะคะรอบละประมาณสี่นาที นานนะคะเวลาบวกลบนิดหน่อยนะคะ สำหรับการทำเครื่อง เครื่องช้าเครื่องเร็ว ฝนตกห้ามสาวน้อยแล้ว ได้ขนมแล้วเหรอลูก ค่ะได้ขนมเรียบร้อยแล้วเรากลับเข้าที่นะคะ โอ้ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะที่รับชมด้วยกันค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ
ใกล้กับหนูนา